น้องแพทย์พันกาบวชข่าวเรือจุมพ่อขุนสวั์เป็นการสสดท้ายเนาะ สบ,บายดีและสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเบสสุขสุคนบ่ววาสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนหับเข้าสู่ช่องย t u b e แม่นนายนภา a า n นลคือเก่าเนาะโดยพบพ่อกันคลิปนี้กัอ่ามาเพื่อนน้องเพจเนาะหรือว่าสาวเพจสาวสุดเปิดใจมามื้อนี้กัข้าวบ่ค่อยดีปันใดทุกคนเลยมาแสดงความเสียใจกับอันน้องเพิ่นเพิ่นก็ได้เสียบุกคนอันเป็นที่หักเนาะ คือพ่อของเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วเนาะแล้วก็มืนอนี้เป็นมือทรงสก,การเพิ่นทุกคนเลยโดยเนาะกะเสียใจในครอบครัวเพื่อนหลายวลายบุคคลอันเป็นทีหักเนะ่าะจากไปแบบบุมีวันบวนกับคืนมาเพิ่นกำลังเอาซินให้พอสะพะ ก่อนจะนำก่อนลงไปปราสาหรือว่านำซบเนาะเมื่อนี้ก็เป็นมือสุดท้ายเนาะทุกคน ลองพิจารัาการบวดข่าวเพื่อจุมพอขึ้นสวรรค์เป็นการสุดท้ายเนาะ

ต๊กติดต่อตกันนั่นสามมื่อเลยเนาะสานี่มต๊กตื่นมีนักกว่าดำหน้าอีกพ่อพอกันอะไรแนะล้วรุ่นส่เกิลบูดผ เพิ่นเคลื่อนย่ายลงเลยบนตอนนี้เพิ่นกำลังเคลื่อนง่ายซบไปปาซ่านะทุกคนเพราะจะได้เอาค้นหามไปเพราะว่าทางเปืือรถเขามาบ่ได้นะ ไปนไเลยลงายเร็วเนี่ยเพ่กามาน่ลงมาเนี่ยหนักเลีเพ่นกมาทุกคนไป,ไป,ไป,ไป nhàng ốc thả thú khuôn ừ, ừ. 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 bà phên, bà thang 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 tông kỳ khoi nhang, ui màu xanh xì đa lịnh tùm bà phêng bà nè bà bà ต้องย่างแบบมีสต oh, ิไผ่ก๊อกเหลาก๊อกเบียแน่ไม่ได้เกลือกต้มโหดโพมักมีแดดถับนะมักมียังไงนั่นอยู่เพราะว่าบริมีอันแสงแดดเลยช่งสามมือที่ผ่านมาน่ะแดดห้เขออกมะนีดเลยเนาะแต่ว่าช่วงเศร้ายังตก ช่วง11โมงก็ยังตกอยู่ฝนหุ่ยยานได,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 ด้ดีๆแด้ผ่านเด้อคูบ <c oughs> ลงหันแล้วพอแห้งแล้ว บุปินดอกมันมันบรได้ลมามามาตัดผ่ามาอีกวันนี้ก็หอดป่าซ่าแล้วทุกคนบริถายต่อเนื่องระวังเดินทางว่าทางเปือเอเป้อนเนาะวัาสขีรถมาแบบเปื้อนเลยบริขี่ย่างเอามันมาหากมาบปเปื้อนมันทางอันที่เพิ่นเห็ดใหม่นี้

คนตุกนเลินช่วงเศร้าเลยบุมีคนลายไปเลยนัดป่ตาอันไปหักเอาไม่เลยขขานั่งยูโวบะนั่นเราจะหัก

ไปโคดอเดอร์คทันปูในโคดผ่านสบงอ้าวเ้ยเพิ่นออกทางนั้นก็มี่วะสออกได้ว่าิเพื่อนทีมก็ออกที่หรือ้่า ออพี่คนคือบอกาพี่เมียนพี่เอมากอมาเพื่นทางเพิ่นเขาบอกว่าน่งมาอแเพราะ่เพ่นมาหอดตนิ่งพี่เพรมีนีด้หมดแดงหมดแดงให้รายี่ยมีมีใช่มีผู้หนงะมีได้มีอย่นี้แล้วมี

ตอนนี้แมีขาวหรือว่าจัวบุบวดจูงเนาะกำลังจะเข่าบ้างดอกไม้จันทุกคนเลยบางปลาเทินไปย่างออกรถมิี่เลยได้ไปยืนส่งลีกอยู่ฮะบอยยันว่าพยักขาไายผู้

เก่งไก่ว่ะไม่เปิดประดไม่จัดด้วยมีรายปีเ้าไม่จัดมินขี้แห้กันยาปากเด้อตอนนี้ตอนกำลังยืงตอนนี้จะอีอือ เอาเด้อลุงเอ้เมียนปลูกพังพังกปลูกพังได้บันเมียนโตเมียนโตเด้อแต่คนละทางละบันนี่อยู่ไผอยู่มันขึ้นสวรรค์สั้นผ้าบอนอยู่ดีมีสุขบอนบรทุกบอย่คนละบอนชิ้นบม่ได้หาปลาบม่ได้ชื่อคนเด้อมันนั่งนั่งทิ้ ตั้งเรียกไปว่กินงหแม่ขาวท่านลูกนี่บ้างคุณพัดลูกคุณคุณกั่นท่านชายหรอ่านุนผู้ชายชายชิ้งซิ่นั่นไหมซุนแต่ซุนไหมประชาชคือซนไทย่านนี่จไปซนแม่ขาวเนม่ชุนเป็นยังชาชนคือซุนไทยผ้านอ่ะน่นี่ลย

แต่พปรยยี่โดมเมืองมันได้พิเรถไทยเขารถไทยไปป่าเ่าอก็ได้เลยงใหญ่ได้ก็ได้ใคเป็นหัวหน้าไก่ตียืดตากแดดนี่แหละต้องทำงานทิศในจังหน่อยเพราะว่าทางเส้นเดียวนี่ออกเข่าก็เลยกล้วยกันออกต้มเด้อไก่ตีโอ้ยตัวเท้าลุกเดินหกพื้นเท้ามาห้แม่รูปมันนะครันี่เด็กไก่ ยางเมื่อรถเมื่อซึกเมื่อนั่นก่อนโอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้ว่างถูกเทียนดอกไม้จันเร็วเป็นที่เหยียมห้อยเนาะกะคือสิถึงเวลาอันสมควรเลยพู้นทางขาวเมื่อเพิ่นถ่ายหูบก็เลยอันได้ย่างรถเพิ่นเมื่อปะเลย ซาถาเพิ่ว่างเพิ่มมันบอกถาเพิ่บางเพิ่มก็จงเมื่อแต่เนาะอยู่เมาไม่หอยสังกอนไอ้เอ็นยัง่อยแล้วอยู่

นี่เพิ่นก็ได้วางเพิ่มเนาะทุกคนเนาะก็ได้ข่าวใกล้ดอกกับซียู่นอกไปเลยเนาะอย่าเฮ็ดเอาเฮ้ยมือไปแบบนี้นน้ำเพิ่มหน่อก็เมื่อได้ไหมไปได้เวลามือแบบนี้ทุกคนเลยเฮียกบฏทันใดเลยเนาะบ้านปลายชีวิตของแต่ละคนยุดจบหรือว่าบ้านหลังสุดท้ายก็มาอยู่นี่แหละ กะธรรมดาทุกคนเลยเนาะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงโอเคเนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ที่เลยขอตัวจบคลิปกอนเลยเนาะ ขอขอบ,บุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์สักผู้สุกคนที่เข้ามาติดตามครับส้มคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและกระป๋อขาบโฆษณาเนาะจังไดกะฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามส่งไมในหน้าผ้าไวเนอร์แล้วเพราะว่าโดนด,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 ดลงคลิปเธอหนึ่งทุกคนเลยบอเลยคอยลงคลิปเรื่อยช่วงนี้ <c oughs> ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบ,บายดี